ดาวเสาร์ยกย้ายราศีนะครับวันที่ 5 ธันวาคม 2563 จะส่งผลอย่างไรกับคนทั้ง 12 ราศีนะครับราศีใดเจอรุ่ง ราศีใดจะร่วง มีเรื่องให้ต้องระมัดระวังกันมากน้อยแค่ไหน แล้วไอ้ที่ว่าดีเนี่ยจะดีเลยหรือไม่ หรือว่าต้องรอก่อน จะมีช่วงไหนที่ดีและไม่ดี วันนี้หาคำตอบได้ครบทั้ง 12 ราศีเลยครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ The Magiccode Channel นะครับ อยู่กับผมอาจารย์แมนพลังเลขนะครับ หรือว่าหมอแมนคนเดิมนะครับ เช่นเคยพบกันเป็นประจำนะครับแหมคิดถึง FC ทุกท่านนะครับ ห่างหายกันไปเนี่ยช่วงนี้นะ 3-4 วันก็ภารกิจนะครับ ในเรื่องของการตรวจดวงชะตาค่อนข้างมากเลยนะครับ ก็ใครที่ชื่นชอบนะครับ การตรวจดวงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจดวงภาพรวมนะครับ การงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภและที่สำคัญใครชอบเรื่องของโชคลาภการจัดอันดับนะครับ ถ้าคุณฟังคลิปนี้อยู่นะครับ เราเรียกว่ามีวาสนาต่อกันแล้วนะ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ แล้วก็การกดกระดิ่งจะทำให้คุณไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่หมอแมนนำมาเสิร์ฟให้นะครับ หวังว่าจะชื่นชอบนะครับ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เป็นกัลยาณมิตรต่อกันนะครับ เอาละครับในเนื้อหาวันนี้เกณฑ์ที่ดาวเสาร์ยกย้ายราศีวันที่ 5 ธันวาคม 2563 นะครับ วันพ่อแห่งชาตินะฮะ พอเสาร์ยกย้ายแล้วเนี่ยจากราศีธนูเข้าสู่ราศีมังกรเป็นเกษตราธิบดีนะครับ ในเวลา 8:42 นาทีนะครับ ในเช้าวันเสาร์นะเช้าวันเสาร์เช้าวันที่ 5 นะครับ วันที่ 5 ด้วย และเป็นวันเสาร์ด้วย แล้วก็ดาวเสาร์ย้ายด้วยนะครับแน่เสาร์5หรือเปล่า <laughs> นะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่มันพอดิบพอดีนะครับ ลงตัวเหลือเกิน แล้วก็วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับ วันนี้จะเคลียร์กันให้เข้าใจกันทั้ง 12 ราศีเลยว่าเสาร์เนี่ยที่เขากลัวกันนะกันหนาเนี่ยเป็นดาวโทษทุกข์เป็นดาวแห่งอุปสรรคขวากหนามเป็นดาวความทุกข์ความโศกเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะครับ และในท่ามกลางกระแสที่ว่าดาวเสาร์เป็นดาวแห่งความทุกข์โทษทุกข์ความทุกข์ความโศกอุปสรรคนานาประการในชีวิตเนี่ยมันมีข้อดีแฝงอยู่หรือไม่นะครับ แน่นอนว่ามีแน่นอน แล้วแต่ราศีเนี่ยก็บอกว่าแตกต่างกันไปนะครับเอาละครับคลิปนี้นะครับเป็นคิวของชาวราศีธนูกันบ้างนะครับ ชาวราศีธนูคือผู้ที่เกิดระหว่าง 16 ธันวาคมนะครับไปจนถึง 15 มกราคมนั่นเองนะครับ 16 ธันวาถึง 15 มกราหรือผู้ที่ผูกลัคนาแล้วได้ลัคนาราศีธนูนะครับ ราศีธนูในเกณฑ์ที่ดาวพระเสาร์ยกย้ายนะครับ แน่นอนนะครับหลาย ๆ ท่านบอกแล้วโอ้โหปลอดโปร่งโล่งสบายนะครับ พระเสาร์เนี่ยทับลัคนามานะครับ2 ปีครึ่งเกือบ 3 ปีด้วยในรอบที่ผ่านมานะครับบางคนเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยบางคนได้เปลี่ยนงานนะครับแต่การเปลี่ยนงานจะทำให้คุณโตขึ้นนะครับถ้าใครฟังหมอแมนมาประจำก็จะรู้ว่า หมอแมนจะทายราศีธนูในเกณฑ์ที่พระเสาร์ทับราศีเนี่ยไม่ได้ร้ายเลยนะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้คุณโตขึ้นทำให้คุณนั้น ดูดีขึ้นมีศักยภาพมากขึ้นเปรียบเสมือนที่คุณไปชุบตัวหรือว่าคุณไปผ่านคอร์สอะไรมาบางอย่างแล้วทำให้คุณเข้มแข็งขึ้นเพราะพระเสาร์นั้นทับลัคนาราศีธนูซึ่งเป็นลัคนาราศีมนุษย์นะครับพระเสาร์ทับเขาเรียกว่าได้นระเกณฑ์นะครับเป็นองค์เกณฑ์ชั้นสูงที่เปรียบเสมือนที่ว่าคุณได้อวยยศนะครับคุณไปรบกลับมาบาดเจ็บกลับมามีบาดแผลกลับมาแต่คุณชนะศึกกลับมาพอกลับมานะครับประเทศบ้านเกิดคุณก็ได้เขาเรียกว่าปูนบำเหน็จ ได้เขาเรียกว่าอวยยศนะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแต่ว่าการเลื่อนขั้นของคุณมันไม่ใช่ว่ามีคนมาใส่พานให้คุณจะต้องบุกบั่นฝ่าฟันออกไปต่อสู้นะครับเจอกับอุปสรรคมากมายนานับประการนะครับบางครั้งคุณแทบจะเขาเรียกว่ากระอักเลือดนะครับบางทีมันท้อจนรู้สึกว่าโอ้โหชีวิตเนี่ยจะลำบากไปกว่านี้อีกไหมจะเจออะไรมากกว่านี้อีกไหมบางคนโยกย้ายที่อยู่อาศัยบางคนถูกออกจากงานถูกพักงานมีการปรับเปลี่ยนเรื่องงานบางคนหนักกว่านั้นสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักนะครับก็หลายอย่างนะครับที่วิบากกรรมของดาวเสาร์นั้นจะทำร้ายคุณได้แต่สิ่งเหล่านี้นะครับมันจะเปรียบเสมือนกับว่าเป็นการชดใช้กรรมเพื่อนะครับให้มีลักษณะของการแทนที่นะครับถ้าคุณผ่านตรงนี้ไปได้รอดพ้นไปได้ชีวิตคุณเนี่ยเปรียบเสมือนยกภูเขาออกจากอกแล้วมันจะดีขึ้นนะครับราศีธนูพอพระเสาร์ทับเนี่ยคุณจะมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่มันจะทำให้คุณโตขึ้นแล้วถ้าเกิดคุณผ่านหน้าที่ความรับผิดชอบตรงนั้นไปได้นะครับคุณจะเปรียบเสมือนการ up skill เลยนะครับ up level เลยนะครับเขาเรียกว่าอยู่เป็นมนุษย์ที่เลเวลดีขึ้นเลเวลแบบ แข็งแรงขึ้นรวยขึ้น เป็นประชาชนที่อยู่ในสถานะที่ high ขึ้นนะครับ <laughs> เหมือนได้เลื่อนขั้นนะครับนั่นคืออิทธิพลที่พระเสาร์เนี่ยทับราศีธนู ราศีธนูเองเป็นราศีคนถือคันธนูนะครับเรามองว่าเป็นราศีมนุษย์นะครับซึ่ง หลังจากที่พระเสาร์ยกย้ายออกเนี่ยบางคนฟังมาอ้าวอาจารย์แล้วงี้ เมื่อเสาร์ทับเนี่ยมันแปลว่าการเติบโตสำหรับชาวราศีธนูพอเสาร์ย้ายออกแล้วแสดงว่า ไม่เติบโตใช่ไหมราศีธนูนะครับ ราศีธนูหลังจากเสาร์ย้ายออก การเติบโตมันอยู่ที่ตัวเรานะครับเอาจริงการเติบโตเนี่ยถ้าคุณใฝ่ในเรื่องของ การเติบโตของชีวิตเนี่ยยังไงชีวิตก็เติบโตคืบหน้าอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่มันจะดีขึ้นนะครับคือภาวะกดดันที่คุณได้เผชิญมานะครับ มันจะน้อยลงภาวะกดดันภาวะความตึงเครียดภาวะความที่เรียกว่าต้องแบกรับอะไรหลายๆอย่างเนี่ยบางทีก็นอนไม่หลับเลยนะบางคนเป็นไมเกรนเลยนะ สิ่งเหล่านั้นมันจะเบาลงนะครับคุณจะปลอดโปร่งโล่งสบายมากขึ้นคุณจะรู้วิธีการจัดการกับปัญหาได้ดีขึ้น แล้วมันไม่ต้องคิดอะไรใหม่เพิ่มนะไอ้เรื่องที่มันปวดหัวมาให้ทำให้คุณคิดไม่ตกเนี่ย คุณจะ รู้วิธีแก้ปัญหามันและคุณจะรู้วิธีคิดที่จะทำให้คุณไม่เครียดนะครับมันเป็นเรื่องของสภาวะอารมณ์และที่สำคัญนะครับ ความกดดันความเครียดความทุกข์เนี่ยเบาลงแน่นอนนะครับแต่หายไปไหม <laughs> หายไปไหม มันไม่ได้หายหรอกครับมันแค่ย้ายไปเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับเพราะว่าดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินอยู่แล้วนะครับเมื่อเสาร์ย้ายไปเป็นเกษตรในเรือนการเงินข้อดีคือการเงินของคุณมั่นคงนะครับมีความเข้มแข็งคราวนี้ไอ้เรื่องที่จะแบบจะมีเรื่องเสียเงินละส่ำละสายอะไรต่างๆเนี่ย ดูแล้วเนี่ยไม่น่าเป็นห่วงแล้วถึงมีเรื่องให้จ่ายก็จ่ายแค่ ก็ตามสเต็ปเขาเรียกว่าตามธรรมชาติไปนะครับคนเราจะใช้จ่ายอะไรบ้างนะชีวิตประจำวันนะครับค่ากินค่าใช้มีหนี้นู่นนี่นั่นนะครับแต่คราวนี้เนี่ยพอมาอยู่ในเรือนการเงินนะเสาเป็นเกษตรเรือนการเงิน การเงินมั่นคงสมบูรณ์เข้มแข็งนะครับแต่เสามันก็คือการแบกรับภาระหรือว่าความรับผิดชอบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคุณก็ยังจะต้องดูแลต้องใช้เงินแบบมีระเบียบแบบแผนต้องมีภาระที่ต้องรับผิดชอบเรื่องการเงินอยู่นะครับมันยังมีอยู่เพียงแต่ว่ามันสามารถที่จะดูแลได้มันสามารถที่จะบริหารจัดการได้นะครับ ยังไงก็ตามมันเอาอยู่ทุกกระบวนท่านะครับ นี่ดูแค่ดาวเสาร์เป็นเกษตรนะพอดูดาวพฤหัสบดีอีกดาวพฤหัสบดีก็อยู่ในเรือนการเงินพฤหัสบดีเราดูก็แปลว่าความมั่นคงอีกนะครับแสดงว่าเงินของคุณก็มั่นคงเข้าไปอีกนะครับ มั่นคงเข้าไปอีกนะครับคราวนี้ด้วยดาวพฤหัสบดีที่เป็นนิจหรือว่านิจจะก็คือการต่ำต้อยด้อยค่าหรือต่ำกว่ามาตรฐานเนี่ย พอดาวเสาร์ย้ายเข้าไปเป็นเกษตรมันไปช่วยเสริมคุณภาพตรงนี้ให้มันดีขึ้นนะครับคุณภาพของดาวพฤหัสบดีที่เป็นนิจหรือนิจจะเนี่ย มันก็จะดีขึ้นนะครับเขาเรียกเกณฑ์ตรงนี้เขาเรียกว่านิจจะพังคราชาโยกในเกณฑ์ที่พฤหัสที่ด้อยคุณภาพไปอยู่กับเจ้าเรือนที่เข้มแข็งนะครับเกณฑ์ตรงนี้ถือว่าส่งเสริมกันเพราะฉะนั้นภาพรวมตลอดระยะเวลา2ปีครึ่งนะครับตั้งแต่5ธันวา2563เนี่ยไปจนถึง1มีนา2566เนี่ยเกณฑ์การเงินของคุณจะดีขึ้นจะรวยขึ้นนะครับนี่คือราศีธนูนะฮะคุณจะมั่งคั่งขึ้นนะครับ แต่นะครับมีแต่นิดนึงนะครับ พอดาวเสาร์ย้ายปุ๊บนะครับ ในเดือนธันวาคมนี้คุณจะสังเกตว่าเสาร์พอย้ายขึ้นไปปุ๊บเขาไป โยกกับดาวพระอังคาร ได้เป็นคู่ดาวแห่งการ แตกหักทะเลาะวิวาทอุบัติเหตุเพศภัยที่เกิดแบบปัจจุบันทันด่วนเป็นคู่ดาวแห่งความขัดแย้งปะทะกันนะครับ อ้าวตายแล้วสิหมอแมนบอกว่าจะดีไง <laughs> จะมีคำถามอย่างนี้นะครับ ก่อนอื่นเรามาดูก่อนว่าอังคารมาจากไหนนะครับ อังคารเนี่ยสำหรับชาวราศีธนูอังคารมาจากภพปุตตะนะครับปุตตะซึ่งแปลว่าบุตรบริวารงานใหม่รักใหม่ การลงทุนโชคลาภนะครับอะไรที่เป็นใหม่ๆหรือบริวารที่อายุน้อยกว่าเราผู้ใต้บังคับบัญชาของเรานะครับเพราะฉะนั้นพอเสาโยกเข้าไปปุ๊บโยกกับอังคารเป็นดาวปุตตะคุณต้องระมัดระวัง บุตรหลานบุตรบริวารหรือญาติพี่น้องนะครับผู้ใต้บังคับบัญชา มายุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับคุณต้องระวังนิดนึงบางครั้งคุณอาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าเอ้ยถึงคราวที่ฉันจะต้อง support เรื่องการเงินต้องจ่ายต้องช่วยเหลือให้กับบุตรบริวาร ค่อนข้างที่จะมากหน่อยในช่วงนี้นะก็คือวันที่5ธันวาคมถึง27ธันวาคมจะเป็นช่วงที่คุณเสียเงินเสียทองไปกับบุตรบริวารเยอะนะครับ แล้วก็ถ้าคุณทำงานในองค์กรแล้วคุณเป็นหัวหน้านะบางทีเนี่ยคุณก็จะมีการขัดแย้งกับลูกน้องกับบริวารของคุณหรือบริวารของคุณลูกน้องของคุณก็มาเดือดร้อนเรื่องการเงินกับตัวคุณนะครับมันเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะเพราะว่าดาวเนี่ยมันโยกถึงกันอยู่นะครับแต่ถามว่าการเดือดร้อนนั้นมันทำถึงขนาดที่ว่าให้คุณต้องล้มไปหรือว่าต้องหมดตัวหมดตูดเลยหรือเปล่าไม่ถึงขนาดนั้นเพราะว่าดาวการเงินคุณเป็นเกษตรมันคือมั่นคงอยู่นะครับขนหน้าแข้งไม่ร่วงนะครับถึงเขาจะมาขอความช่วยเหลือหรืออะไรต่างๆคุณก็ช่วยพอให้มันพอดีพอดีนะครับช่วยแบบคุณไม่เดือดร้อนนะครับ อย่าลืมนะครับนะใครเนี่ยบางคนหน้าใหญ่ใจใหญ่นะ ช่วยเขาซะเยอะตัวเองไม่มีก็ยังไปยืมคนอื่นมาให้เขาอีกนะครับ จำไว้นะครับเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะครับคำนี้นะครับ ไม่ได้สอนให้คุณเห็นแก่ตัวแต่หมอแมนกำลังจะบอกว่าให้คุณรักตัวเองนะครับถ้าตัวคุณไม่มีนะครับคุณไปยืมคนอื่นเพื่อให้กับบุคคลคนนี้นะครับแล้วถ้าเกิดระหว่างที่ยืมอยู่นั้นแล้วตัวคุณเกิดตกที่นั่งลำบากเกิดต้องการใช้เงินขึ้นมานะครับแล้วคุณก็จะไปยืมเขาอีกเหรอนะครับมันก็จะเกิดกันไปว่า คุณจะเป็นคนที่ลำบากซะเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการช่วยเหลือกันมันช่วยได้นะครับแต่คุณต้องช่วยโดยที่ภายใต้พื้นฐานของคำว่าคุณจัดการได้หรือว่าคุณไหวนะครับ นะก็ การช่วยเหลือกันเป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ก็ต้องช่วยแบบดูให้ดีก็แล้วกันนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ แล้วอีกกรณีหนึ่งที่ถ้าเกิดไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการเงินแหละจะเป็นเรื่องอื่นได้ไหมก็เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับเพราะว่าดาวปุตตะเนี่ยก็คือบุตรบริวารลูกน้องเนี่ยพอมาโยกกับดาวพระเสาร์นี่ก็เกิดเหตุได้ทั้งหมดนะครับแต่หมอแมนคิดว่า 70% มันจะเป็นเรื่องเงินเพราะว่ามันอยู่ในเรือนการเงินของชาวราศีธนูนั่นเองนะครับ <laughs> เดี๋ยวเกณฑ์ที่ดาวพระเสาร์ยกย้ายพอหลังจาก 27 ธันวาคมเกณฑ์ขัดแย้งกับบุตรบริวารหรือลูกน้องมันก็จะหายไปหลังจากนั้นคุณก็สบายแล้วครับคราวนี้เรื่องของการเงินต่างๆก็ถือว่าดีขึ้นนะครับอาจจะมีหนี้สินหนี้ค่างวดบ้านค่างวดรถอะไรต่างๆนะครับแต่ยืนยันตรงนี้ว่าคุณ ยังสามารถที่จะบริหารจัดการได้นะครับไม่ได้ติดขัดนะเพราะฉะนั้นก็ อยู่ในเกณฑ์ที่สบายใจได้อยู่เหมือนกันนะครับพระเสาร์ย้ายออกยังไงซะคุณก็คงไม่เครียดไม่ทุกข์นะครับคงไม่ได้มีความภาวะกดดันมากสักเท่าไหร่นะครับเพียงแต่ว่าชีวิตมันก็อาจจะ เนิบกว่าเดิมหน่อยนะครับมันอาจจะไอสิ่งที่มาท้าทายหรือ มาเป็นแรงผลักดันอะไรให้คุณมันอาจจะน้อยลงนะฮะเพราะว่าดาวเขาย้ายออกนี่ตัวคุณก็โล่งนะนึกออกไหมเป็นแบบนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นไกด์ไลน์ที่เป็นประโยชน์สำหรับชาวราศีธนูได้นะครับหากท่านชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับพบกับหมอแมนได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ